อาจารย์ก็ประเด็นหลักของวันนี้ก็คือเรื่องของน้องแสนดี
อ๋อไม่มีอะไรแล้วผมว่าเมื่อเช้าก็ได้เคลียร์หมดแล้วนะผมว่าจริงแล้วมันก็เป็นเรื่องของแต่ดีก็เป็น ถือว่าเป็นผู้ใหญ่แล้วนะเขาก็มีความรับผิดชอบของเขา ก็เมื่อวานที่เขาไปโพสต์อะไรก็ผมว่าเมื่อเช้าก็ได้ให้สัมภาษณ์คุณต่อยุทธไปพอสมควรแล้วนะผมว่าก็น่าจะชัดเจนแล้วล่ะมันคงไม่ได้มีประเด็นอะไรมาก ก็เป็นบทเรียนที่ทั้งแสนดีทั้งผมก็คงต้องไป พิจารณาปรับปรุงให้ดีขึ้นนะครับ
อาจารย์คะแล้วประเด็นที่ว่ามีการนำภาษา Ableist Language หรือภาษาที่ใช้บูลลี่คนพิการเนี่ยมาในการโจมตีน้องเนี่ยอาจารย์มีความคิดเห็นกับเรื่องนี้ยังไงคะ
ผมไม่ได้เห็นนะผมก็ไม่อ่านอะไรมากผมว่าทุกคนก็ รับผิดชอบในสิ่งที่ตัวเองทำนะผมว่าไม่ว่าจะเป็นบูลลี่แสนดีหรือบูลลี่ใครมันก็คงเป็นเรื่องที่ไม่เหมาะสมเท่านั้นแหละถูกป่ะ ก็ผมคิดว่ามันก็แต่ว่าเราคงไป ไล่ดูทุกอันก็ผมก็ไม่ได้ไปตามดูนะผมเองก็ไม่ได้Instagramอะไรครับ ก็ผมว่าทุกคนอ่ะมันบูลลี่คงเป็นกิจกรรมที่ไม่ใช่เฉพาะลูกผมหรอกไม่เหมาะกับทุกคนแหละนั่นก็ มันก็คงเป็นบทเรียนกับทุกคนมั้งคงไม่ใช่เฉพาะเราพ่อลูกหรอกก็ทุกคน บางทีมันก็มีเรื่องอารมณ์ความรู้สึกพาไป ผมว่าคงปล่อยเวลาให้มัน อารมณ์ลดลงหน่อยอ่ะแล้วก็อาจจะใช้เหตุผลกันมากขึ้นครับ
อยากให้อาจารย์ฝากถึงการ
อาจารย์น้องกังวลหรือเครียดอะไรบ้างไหมคะ
เขาก็เครียดเหมือนกันนะเมื่อคืนก็เห็นกอดโทรศัพท์นอนหลับไปเลยผมกลับไปตอนเขาหลับไปแล้วอ่ะ เขาคงไม่สบายใจ เขาคงถึงได้ออกมาขอโทษอะไรอย่างนี้นะ ก็ผมว่าก็เป็นบทเรียนนะที่มีค่านะ ก็บอกเขาว่าอย่างที่บอกว่า ก่อนพูดน่ะเราเป็นนายคำพูดพูดไปแล้วคำพูดเป็นนายเรา ก็ต้องรับผิดชอบผลที่เกิดขึ้นเหมือนกันใช่ไหม ก็คงต้องค่อยๆ ไปแต่เมื่อเช้าก็เลยอยู่เขานิดนึงช่วงเช้าก็ดีขึ้นนะครับ
อาจารย์อยากฝากอะไรถึงการดูแลกันในครอบครัวในการใช้โซเชียลมีเดียไหมคะ
ครับโซเชียลมีเดียมันก็มีพลังทั้งบวกทั้งลบนะผมว่าก็คงต้อง ก็เป็นเรื่องที่ก็ไม่ได้ง่ายในการดูแล เราเองเราก็เจอเยอะนะตัวผมเองก็เจอแต่ว่าเราอาจจะแบบมีประสบการณ์หน่อยเราก็พอคิดได้ว่าถ้าเกิดเขาพูดอะไรถ้าเราเป็นจริงเราก็ไปปรับปรุงตัวถ้าไม่เป็นจริงบางทีเราก็วางแล้วก็เดินหน้าต่อไป แต่ว่าก็อันนี้ว่าเราผ่านมาเยอะแต่ว่าอย่าง คน มันก็อาจจะหลายคนก็อาจจะแบบมีเรื่องอารมณ์ความรู้สึกผมคิดว่ามันเป็นเรื่องมันก็เป็นเรื่องอารมณ์เยอะเหมือนกันบางทีนะก็แต่ว่าคงต้องใจเย็นกันหน่อยฮะ ก็แต่ดีเองก็คงให้เบาๆลงหน่อยแล้วก็มีความรอบคอบ แล้วคิดเยอะๆก่อนโพสต์แต่ผมเองเนี่ย ผมใช้โซเชียลมีเดียเนี่ยผมก็จะมีทีมงาน 4-5 คนเลยก่อนที่จะโพสต์ทุกอันเนี่ยเราจะให้ทีมงานเราดูก่อน แต่ละคนก็จะมีหลากหลายวัยหลากหลายความคิด นั่นที่เราโพสต์เนี่ยมันก็ต้องเหมือนกับมีคนช่วยกันดูว่า มันมีมิติไหนที่เรายังคิดไม่ถึงไหม แต่ว่าคือเราเป็นบุคคลสาธารณะจริงๆนะก็มี impact เยอะ ก็เลยต้องรอบคอบ แต่ว่าอย่างแสนดีเองเขาคงไม่ได้มีบางทีเขาก็แบบเหมือนโพล่งพูดออกมา ก็เป็นบทเรียนครับที่ต้องไป ช่วยกันดูอ่ะก็ผมว่าก็ทุกครอบครัวฮะผมว่ามันก็มี impact เยอะที่ผมว่ามันก็มีผลมันเป็นเทคโนโลยีใหม่ที่ บางทีเราอาจจะไม่ได้มีความคุ้นชินมากอย่าง Instagram ผมก็ไม่คุ้นนะผมก็ไม่ได้เคยเล่นอะไร อาจจะมี account อยู่แต่ไม่เคยเล่นเลย Twitter เองเราก็ไม่ได้เล่นประจำอะไรเงี้ยส่วนใหญ่เราใช้ Facebook เป็นหลักงั้นบางอย่างเราก็ตามไม่ทันเหมือนกัน นะครับ